สวัสดีครับ วันนี้มาเบิง อ่า จัดการบริหารไอ้ให้หน้าใหม่ครับ หลังจากให้ เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่นเอาหลักเขตมาครับ หลักเขตมาฝังให้ แต่วันที่แต่วันที่สิบสองกันแหละครับผม ก็เลยมาปรับปรุงใหม่อ่ะ ปรับปรุงอ่า สิเฮ็ดคู่รถแล่นตามให้หน้าครับ แล้วก็ฝังเสาครับฝังเสาขึ้นแล้ว นี่ครับหลักเอ่อหลักเขตครับเขตหลักแดนนี่ ฝังก็เอาเครื่องหนึ่งของหลักแดนเลยครับนี่นี่ เครื่องหนึ่งนะครับเด้อ ผู้ละไอ้ผู้ละเครื่อง กับฝั่งของเงิน อีกเจ้าหนึ่งอะครับคนละเครื่อง หลักแดน แล้วก็ได้ฝังไปเรื่อยๆครับนี่ สร้างมันกำลัง ขุดอยู่นี่ ฝังไปเรื่อยๆครับ บาดหนทางเลยครับบัดนี้ พูดนะ ทางนี้รถแล่นได้เลยครับนี่ แล่นได้เลย หน้ากระเทียมไหมครับปรุงไหมปีนี้ มันดันขึ้นมาหลายโพดนาดินนี่ ก็สิเอาขี้งัวขี้ควายมาใส่ไหมล่ะครับนี่ ปีนี้ นี่ลักแดนครับนี่ สิฝังห่างๆครับว่าล้อมว่าท่านล้อมครับปีนี้ ฝังไปซะก่อน ให้มันอยู่โตกัน อ่ากระสันมันสิลบพี่น้อง อยู่โตสักปีหนึ่งก่อนมันโง่มันหยังบ่ โคนลงมาบ่ หญ้าค่าเด้อพี่น้องเอ้ยพูดอะไรอยากได้นี่มาเอาเด้อ มีแต่หญ้าค่า ว่าสิเกี่ยวอยู่มันรถมันไถถมแล้วล่ะละ หญ้าค่าหนูมักเป็นนายครับนี่มีแต่ ห้องหนู มื้อนี้ก็สิบสององศาคือเอาครับ พอสิบสองกับสิบห้าครับนี่ มันหนาวไหม ลมทางแห้งพี่น้องเอ้ย น้องบูบวาบบูบวาบอยู่ คนครับบรรยากาศภูเขาทั้ง หญ้าค่าพี่น้อง นี่ครับ รถนี่แล่นอ้อมเลยครับนี่ รถแล่นอ้อมเลยเลย พามาบึง ต้น ต้นสมพอเด้อพี่น้องเลยต้นควายนี่ล่ะ นี่ต้นสมพอต้นควายกำลังเป็นหมากนี่ ต้นมะเขือครับนี่อยู่ข้างทางนี่ นี่ต้นสมพอนี่เป็นจีเป็นจีอยู่พี่น้องเลยเฮ็ดใหม่ล้อมก็งามอยู่นี่ ได้ได้ขุดได้ ตัดถิ่มอยู่กับมีนี่ ว่าสิตัดมาเฮ็ดลักหัวอยู่ครับนี่ โพ่นเพิ่นพูดนะ มันแต่ต้นนี้ใหญ่พี่น้องนี่ต้นสมพอ พามาเบิ่งต้นสมพอพุ่นโพ่นหนึ่งพี่ สองโพ่นนะพี่น้อง โพ่นที่สองพุ่นว่าสิเฮ็ดหม่องอยู่เด้ครับโพ่นที่สอง เสานี่ก็เอาเอาไว้ซื่อครับว่าท่านได้ฝังว่าท่านได้วัดระดับ ทางแบบเพิ่น คันว่าฝังเนี่ยมันเฮ็ด ไอ้คู่ใหญ่ๆบ่ได้ครับยันเพิ่นมาแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> ลักแดงต้องฝังก่อนเฮ็ดครับ นี่อันนี้กันให้หนึ่งครับสิได้ปรุงปรุงหลายอยู่ครับ ปรับปรุงใหม่ ทำการปรับปรุงใหม่ นาแรงจังซี่แหละครับนี่ ขันว่าไถไว้ขันไฟใหม่นี่ไปบ่ได้ครับนี่ต่อเฟืองนี่ พวกต่อเฟืองพวกไอ้เฟืองที่เข้าไอ้เที่ยวเกี่ยวแล้วนี่ ผมก็เลยไถก่อนเลยพอไถปุ๊บนี่ก็มาดันไป สิได้จะอยู่กลางพี่น้องนี่ขี้ฝุ่นมัน ทางพี่โลนโงงเคงนี่ ดันขึ้นเป็นนั่นหนทางเบิดเลย แต่ว่าฝนตกลงมาก็อาจสิยุบลงไปเกือบครึ่งหมดแล้วครับนี่ รถก็ฟอดแล่นได้อยู่ตัว พี่หญ้าค่าพี่น้องเอ้ยหญ้าค่างามบ่ตานายเลยนะ ถ้ามันไผ่หญ้าเป็นนี่มาตัดเอาพี่น้องเลยนี่ ให้ฟรีๆเลยนี่ ขุดเอาหากมันก็ได้นี่ บ่แพง ถือว่าสูงครับคู่ คันเลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็สิได้อยู่ครับนี่ ปลูกเขาไว้น้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับความคิดสนอก ว่า ต้นหญ้าครับ หญ้าค่าพี่น้องเอ้ย ไผ่หญ้านี่ห่วยได้พ่อหลังเถียงหนึ่งหมดแล้วครับนี่ ต้นสมพอนี่ก็ใหญ่ครับนี่คันเป็นไม้ล้อมก็ ก็สิดีอยู่กันขุดได้นี่ มันบ่มีแมคโครคือที่เจ้านี่ติ ผมพามาเบิ่ง งามเด้อครับ ต้นสมพอ น้ำโพ่นน้ำหยังครับ พวกมักไม้ล้อมครับ ไปดัดงามครับ ปวดเบิ่งงามนี่ มันก็ต้นสมพอ พี่น้อง นี่เถียงเก่าครับหมูบหมูบเลยครับนี่ ไม่อยู่ค่าสองปีเด้อพี่น้องเฮ็ดเถียงนั่น บ่อยู่เด้อนี่ปวกนำ พูดนะต้นเงาสมพอใหญ่ เป็นต้นน้อยๆนะครับนี่อยู่โพ้น ลักแดนเลยนี่นั่นแหละครับว่าสิปลูกขันแล้วนะ เอาขึ้นทั้งโน่นโน่นโพ้นเลยครับนี่เถียงนั่น เสียวต้นต้นอะไรคอยเอาต้นสมพอเนี่ยละออกเหลือแต่ต้นโกไว้ครับมีต้นโกอยู่หลายต้นอยู่ครับอยู่หัน ต้นตะโกนี่ละตะโกดำตะโกหน้านี่ละ แต่ว่ามีต้นหนึ่งครับเนี่ย บ่มีใบได้พี่น้องเลย มันเป็นต้นไม้โบราณยังเป็นซื้ออีหยัง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นกจับดีดีพี่น้อง พวกจอบยิ่งนกกับผู้ละง่อยต้องโพ่นแฟนแฟนเบิด ว่านอนจริงเอาหมดแล้วมันเหลื่อม ผมจะพาเบิ่งเงินต้นไม้นี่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 แห้งๆพี่น้อง งาม งานี่ ออกขึ้นนะไอ ออกเป็นกลางเป็นกลางเนี่ยพี่น้องนี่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  ต้นนี่ จะเป็นต้นอีหยังดอกนี่ นี่นานี่สิบ่มีใบพี่น้อง นี่โซ่กลางอย่างเดียว กลางป่านี่ไหม เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งเด้อ เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นกลางสิเด้ ใบบ่มีเด้นี่ นั่นน่ะ งางามพี่น้องเอ้ยต้นนี่ ผมก็ว่าสิเอาไว้อยู่นี่ต้นไม้ น้ำฝอกน้ำพ่น จะเป็นต้นอีหยัง บ่มีซื้อพี่น้อง ย่างเข้าไปใกล้ๆนี่ครับ ใบมันใบก็บ่ปานใดพี่น้อง ต้นโกหลายครับพ่นนี่ นี่ต้นตะโกนี่ นี่ต้นตะโกนี่ อันนี้ก็ต้นข่อยต้นไอ้สมพอพี่น้อง ขึ้นอยู่เทิงนี่ละพี่น้องเอ้ย ผมเด้อแปลนคักเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงในเพิ่นนี่ พูดนะ โค่นสูงเลยพี่น้อง เป็นเครือไม่เครือเด้อพี่น้อง ไม่เครืองาม นั่นอันนั้นก็ต้นโกพี่น้องเอ้ย ต้นตะโกน่ะ พูดนะเครือเพิ่น อยู่ตรงโพน มีหลาย มีหลายไอ้ไม้ครับ อยู่โพนแจน ต้นก็ต้นสะข้ามก็มีครับต้นสะข้าม ต้นสมพอ ต้นตะโกพี่น้องงามนี่ต้นก็ได้นี่ เบิ่งเครือเป็นยังพี่น้อง เบิ่งเครือมันเท่ากันงามนี่นี่ ว่าสิเฮ็ดทั้งนี้แหละครับนี่ เถียงหน่อย พอได้เศร้าเศร้าหง เฮ็ดว่านี่ล่ะหนทางก็สิมานี่ล่ะนี่ นี่ครับ เสียดายเพิ่นเอาไม้ทิ่มครับพวกอันเที่ยวขุดทิ่มก็มีครับ พวกเที่ยวมักไม้ล้อมเนี่ยโอ้ยไปขาย หกเจ็ดหมื่นพี่น้องเลย ทางเฮาอันเศร้าหน้าเฮาอันขุดทิ่ม ว่ามันหก นี่พ่น ครับลักแดดก็ได้ เครื่องหนึงเด้อพี่น้องเด้อ โยกเห็นได้เครื่องหนึงเด้อลักแดดเนี่ยกับหัว ได้มัน ที่ล้อมหัวก็ได้หัวแดนนี่ กาไว้มันได้เครื่องหนึง เครื่องหนึงเป๊ะเลยนี่ ครับยามแรงก็ได้ ว่ามีน้ำมีทากับเป็นจังซี่แหละครับ ย่านตาไฟ พวกว่าท่านนั้น อะไรปกติ ไฟใหม่กับเบิดปุ๋ยอะไรครับ <coughs> โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย ต่อไปโพ่นนี่คำสีว่ามีคำว่าโพ่นเหรอครับนี่ สีม่อนจักคำว่าโพ่นเหรอผมว่านี่ เนี่ยโพ่นครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่ต้นไม้ขึ้น มันอ่อนขึ้น มันสิสูงครับต้นไม้มันอยู่ตรงทึ่ง โพ่นหลายพี่น้อง เขาเอิ่นโพ่น อย่างมาก พักแดด ภาพมาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากปรับไอ้ไอ้ ร่างวัดแล้วครับ มาปรับปรุงครับปีนี้ เขาสิได้หลายซ้ำเก่าบ่ ก็สิหน่อยก็เก่าแล้วครับสารอาหารมันไถขึ้นกันแท้บ่ล่ะ มีกาดมันลุ่งไว้ ขึ้นกันแท้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้นกยังไง คือง่อยเห็ดกลางจางเดี๋ยวผมซุ่มให้เบิ่งเด้อนก นั่นน่ะ หางเป็นแยมเลยพี่น้องเอ้ย ล่มครับพี่น้อง ล่มครับ สองสามสามมือแล้วพี่น้อง ล่มวีวีอยู่เขาซ้ำนี่พูดอ่ะ ล่มแห้งเด้ ล่มแห้งยังมันแรงยังมันแรงยัง หนาวพี่น้องเอ้ย ครับทางรถแลนได้ครับนี่ เห็นเป็นรถทางรถแลนได้ แต่ว่าทางมันไอ้ ทางใจกันแท้ครับพี่น้องเฮ็ดทางใหญ่ๆคลาสสิกมิตรนายพี่น้องเอ้ย สมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดหน้าจักจังได้ดอก โค้งซ้ายโค้งขวาคันแท้ก็บ่ซื่อพี่น้องเอ้ย มันเป็นโค้งๆเข่งๆแน่บ่นี่ สิมาปรับใหม่มันก็ว่าได้ครับมันสิ ผิด อันทางแดนที่เดียว มันก็โค้งไว้นำกันแท้แล้วพี่น้องเอ้ย วิศวะเพิ่นก็กำลังจกอยู่นี่ จกหูอยู่ จกหูเสา นี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ทางคลาสสิกมันตานายเด้ กันแข่งไอ้เป็นทางแข่งมอเตอร์ไซค์นี่โอ้ รับรองม่วนพี่น้องนี่ หักลบว่าท่านเราทางโค้งนี่คันแท้นี่ มอเตอร์คอร์สเนาะ บิดจักบาทนี่น้อง ยกล้อไปน้ำพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องทางคลาสสิกมันตานาย พูดอ่ะ โค้งซ้ายโค้งขวา ท่าสีสีอ้อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดย่ำแรงพี่น้อง มันเป็นขี้ดินดากเฮ็ดย่ำฝนหรือบ่ เหนื่อยลงคือเก่าพี่น้องป้านขึ้นก็เหนื่อยลง เบิ่งทางพี่น้องเด้อ ทางทางมองนี่ โอ้ยแต่แข่งรถดีคือหยังนี่คุณนะ คุณนะทางคลาสสิกมันนายเลย โค้งพี่น้องเลยโค้งโค้ง หน้าสมัยโบราณที่เจ้า จะจะเฮ็ดจังไดล่ะโค้งไปโค้งมาพี่น้อง คุณนะ ปกติมันโค้งกว่านี้นะครับนี่ ทางแดนทางมันปรับหน้ามันเฮ็ดจังได๋จังซื่อเอียดเหลียดพุ่น นั่นนะ อ่าผมขอจบคลิปเพียงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อโอกาสหน้าพอกันใหม่ครับ